รายการวิตามินธุรกิจ X SET ESG Experts Pool โดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ร่วมกับ SET ESG Experts Pool เครือข่ายบุคลากรด้านความยั่งยืนในภาคตลาดทุน จัดทำรายการนี้ขึ้นเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนให้แก่สมาชิกในตลาดทุน โดยในแต่ละ episode เราได้เชิญสมาชิกที่มีประสบการณ์ด้านความยั่งยืนในหลากหลายมิติจากองค์กรต่างๆ มาร่วมแลกเปลี่ยนกัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราได้จัดทำซีรีส์เรื่องการเปิดเผยข้อมูลด้านความยั่งยืน โดยเอา Pain Points หรือประเด็นปัญหาอุปสรรคในการทำงานมาคุยกัน และร่วมหาคำตอบจากมุมมองของผู้ปฏิบัติงานจริง สำหรับซีรีส์นี้จะเป็นเรื่องของอาชีพด้านความยั่งยืนในภาคตลาดทุนไทย หรือ อี เอส จี Professionals in Capital Market Landscape อี พี นี้นำเสนอในตอน ข้อมูล อี เอส จี ที่ Investor Relation ทุกคนต้องตอบได้ โดยมีคุณสรยา ณ สงขลา ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโส นักลงทุนสัมพันธ์และความยั่งยืนองค์กร บมจ.บีกริมพาวเวอร์ หนึ่งในสมาชิก SET ESG Experts Pool ร่วมพูดคุยกับพิธีกรของเราครับ คุณพนอจันทร์ จารุรังสีพงศ์ ที่ปรึกษาอิสระด้านการพัฒนาความยั่งยืนองค์กร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรตินะคะ จากคุณโสรยา ณ สงขลาหรือคุณเดียนะคะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโส นักลงทุนสัมพันธ์และความยั่งยืนองค์กร บริษัท บี กริม พาวเวอร์ จำกัดมหาชน มาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้นะคะ คุณเดียเป็นหนึ่งใน SET ESG Expert Pool เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ทำงานในเรื่องของความยั่งยืนควบคู่ไปกับในเรื่องของนักลงทุนสัมพันธ์ไปด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนถามคุณเดียกันนะคะ ว่าเราทำงานกันยังไง สองงานเนี่ยมันเชื่อมโยงกันอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มแรกเนี่ยขอให้คุณเดียรบกวนช่วยแนะนำบริษัท บี กริม พาวเวอร์ จำกัดมหาชนว่าทำธุรกิจอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ บีกริมเรามีประวัติยาวนานกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปีนะคะ เริ่มจากการนำยาสมัยใหม่ตำรับยุโรปเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะคะ หลังจากนั้นได้ขยายมาสู่การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานต่างๆของประเทศไทยนะคะ ตั้งแต่การร่วมในการขุดคลองรังสิตไปจนถึงระบบโทรคมนาคม ระบบสาธารณูปโภคต่างๆนะคะ มาจนปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะคะ ได้เริ่มในการบุกเบิก ธุรกิจโรงไฟฟ้าสำหรับภาคอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็ในปี ในในในช่วงประมาณ เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมานะคะ ก็ได้ได้ขยายไปสู่ ธุรกิจโรงไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ
อืมก็ตอนนี้ก็คือมุ่งเน้นไปในเรื่องของพลังงานทดแทนที่กำลังจะเพิ่มขึ้นในอนาคตใช่ไหมคะเทรนด์ในการทำธุรกิจอนาคตของ บี กริม Power เนี่ย จะไปในทิศทางนั้น
ใช่ค่ะตอนนี้เราเน้นในเรื่องของการลงทุนในพลังงานทดแทนค่ะ
ค่ะ
เราตั้งเป้าที่จะเพิ่มสัดส่วนกำลังการผลิตจากโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนนะคะ จากเดิมตอนนี้ประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพัน เอ่อ สองพันสามสิบ ค่ะ
ในภูมิภาคไหนบ้างอะคะในประเทศไทยหรือว่ามีประเทศข้างเคียงด้วยคะ
ค่ะ ปัจจุบันนอกเหนือจากประเทศไทยนะคะ เรามีโรงไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนเนี่ยในประเทศลาว ในประเทศกัมพูชา ในเวียดนาม ในเกาหลีใต้ ในฟิลิปปินส์ค่ะ แล้วก็อยู่ในช่วงที่ขยายไปสู่ญี่ปุ่น แล้วก็ยุโรป แล้วก็อีกอีกหลาย ๆ ประเทศเลยค่ะ
โอ้ฟังดูแล้วกว้างมากๆเลยนะคะรู้สึกธุรกิจนี้ขยายไปหลายประเทศมากๆเพราะฉะนั้นในในฐานะที่คุณเดียเป็น ไอ อาร์ ของบริษัทเนี่ยแสดงว่าคุณเดียจะต้องพบปะกับนักลงทุนหลากหลายชาติมากๆเลยนะคะรบกวนคุณเดียช่วยเล่าให้ฟังว่าขอบเขตหน้าที่ของ ไอ อาร์ ณ ปัจจุบันเนี่ยค่ะกับงาน เอส ดี ที่คุณเดียดูแลทั้งสองขาเนี่ยค่ะมีมีงานอะไรบ้างอะคะที่ทำอยู่ในปัจจุบัน
ค่ะ งาน ไอ อาร์ หรือว่างานนักลงทุนสัมพันธ์นะคะ เราเป็นเหมือนศูนย์กลางที่จะเจอนักลงทุนแล้วก็นักวิเคราะห์นะคะ ก็ใช่เลยค่ะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะ โดยเราจะต้องเตรียมตัวที่จะให้ข้อมูลทั้งในเรื่องของข้อมูลด้านการเงิน แล้วก็ข้อมูลที่ไม่ใช่ข้อมูลทางการเงิน ข้อมูลด้านการเงินเนี่ยก็จะเป็นพวกงบการเงินผลประกอบการ แล้วก็ไปจนถึง indicator ต่างๆ ที่จะส่งผลไปสู่เรื่องของการเงินนะคะ ข้อมูลที่ไม่ใช่ทางการเงินเนี่ยก็เช่นในเรื่องของกลยุทธ์ เรื่องของความเสี่ยงและโอกาสที่มาพร้อมในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงด้าน regulation หรือตอนนี้ก็การเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความยั่งยืนค่ะ สำหรับงานทางด้าน corporate sustainability หรือของของทางที่ บี กริม เราเรียกว่าฝ่ายความยั่งยืนองค์กรนะคะ เราก็เริ่มจากว่าทางทีมเองเนี่ยเราจะทำงานร่วมกันกับทางผู้บริหารแล้วก็หน่วยงานต่างๆ เพื่อที่จะประเมินวิเคราะห์ในเรื่องของทิศทางความเสี่ยงและโอกาสทางด้าน อี เอส จี ที่มีผลต่อทั้งหน่วยงานแล้วก็มีผลต่อบริษัทนะคะ เพื่อที่จะนำมาพัฒนาเป็นกลยุทธ์นะคะ โดยกลยุทธ์ของเราก็จะตั้งในเรื่องของ target indicator แล้วไปจนถึงการ tracking ผลประกอบการผลการดำเนินงานเพื่อไปสู่ target ที่เราตั้งในมิติต่างๆค่ะ นอกจากนี้เองนะคะก็แน่นอนทางด้าน sustainability ก็มีเรื่องของการรายงานผลประกอบการผลทางด้าน sustainability นะคะ ทางทีมก็รับผิดชอบในเรื่องของการรายงานตัวเลขต่างๆ ที่เป็นทางด้านความยั่งยืนนะคะ ทั้งซึ่งตอนนี้เองเนี่ยก็มี requirement มากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งจากทางองค์กรในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ที่เราก็ต้องพยายามพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ จากประสบการณ์ของคุณเดียนะคะ ทราบมาว่าคุณเดียเคยเป็นนักวิเคราะห์ มาก่อนใช่ไหมคะนี่คุณคุณเดียมองเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะ จากนักวิเคราะห์ในมุมของนักวิเคราะห์จนกระทั่งถึงเรามาทำงานในสายของของนักลงทุนสัมพันธ์ในปัจจุบันเนี่ยมันมีเทรนด์หรือมันมี force หรือมันมีอะไรที่เข้ามากระทบในธุรกิจโดยเฉพาะของ B.Grimm Power เนี่ยเป็นธุรกิจพลังงาน น่าจะมีแรงขับเคลื่อนจากภายนอกมากดดันเราพอสมควรเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ก็นักวิเคราะห์นะคะ ตอนสมัยเป็นนักวิเคราะห์เนี่ยเรียนเป็นนักวิเคราะห์อยู่ สิบห้า ปีนะคะ แล้วก่อนที่จะมา ย้ายมาฝั่ง corporate ก็คือย้ายมา B.Grimm Power ประมาณ ห้า ปี ก่อนหน้านี้พูดจริงว่าตอนเป็นนักวิเคราะห์เองเนี่ย เราก็ analyze ข้อมูลเยอะมากนะคะในหลาย ๆ มิติ แต่มิติด้านความยั่งยืนสมัยนั้นเนี่ยก็ไม่ไม่ได้มีการวิเคราะห์เท่าไหร่นะคะ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงเนี่ยเราจะมีเรื่องของ regulation change อันนี้จะวิเคราะห์ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่พอมิติด้านด้านด้าน อี เอส จี อื่นๆเนี่ยสมัยก่อนจะจะไม่ไม่ได้วิเคราะห์เท่าไหร่นะคะ อย่างไรก็ดีเนี่ยภายในแค่ ห้า ปีนะคะ ตอนนี้แบบเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะคะ มีคำถามเยอะขึ้นเรื่อยๆ ในเรื่องของที่มิติด้าน อี เอส จี ไม่ว่าจะเรื่องเกี่ยวกับกรรมการ เรื่องของเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม เรื่องของสังคมนะคะ สำหรับงาน ไอ อาร์ ที่เราได้รับ คำถามอย่างต่อเนื่องนะคะจากจากนักลงทุนไม่ว่าจะในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ เรามั่นใจว่าคำถามต่างๆเนี่ยเป็นคำถามที่มีคุณค่ามาก เพราะว่าเขาได้ทำการศึกษามาแล้วว่าอุตสาหกรรมนี้เนี่ยในทั่วโลกเนี่ยจะมีปัจจัยอะไรที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความเสี่ยงแล้วก็โอกาสของบริษัทของอุตสาหกรรมนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่มีคำถามต่างๆที่เปลี่ยนแปลงมา มันก็สะท้อนให้เห็นว่าปัจจัยเหล่านั้นเนี่ยที่เขาเริ่มถามมากขึ้นเรื่อยๆ หรือเป็นปัจจัยใหม่ๆที่เขาถามมาเนี่ยเป็นปัจจัยที่เริ่มส่งผลกระทบต่อธุรกิจ ดังนั้นเนี่ยก็นอกเหนือจาก การ requirement ของทางองค์กรต่างๆ ที่ให้เราเปิดเผยข้อมูลเนี่ยจากคำถามต่างๆ ที่เราได้รับจากนักลงทุนเนี่ยสะท้อนให้เห็นเลยค่ะว่าปัจจัยต่างๆ ที่เราเหมือนถูกบังคับว่าให้เปิดเผยเนี่ยนะคะ ก็เป็นเป็นสิ่งที่สำคัญต่อ ต่อความยั่งยืนขององค์กรจริงๆค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามต่างๆที่ ไอ อาร์ ได้รับมานะคะที่เริ่มแปลกๆขึ้นเรื่อยๆนะคะมีความละเอียดหรือซับซ้อนหรือความลึกซึ้งมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยคือ ไอ อาร์ ก็นำไปถ่ายทอดต่อให้กับผู้บริหารในบริษัทได้รับทราบใช่ไหมคะเราต้องมีการดำเนินการต่ออย่างไรบ้างคะเพื่อเตรียมที่จะได้รับข้อมูลเหล่านั้นมา
ค่ะ
ค่ะ
การ สื่อสารนะคะมีเป็นสองไปได้สองทางนะคะ ทั้งจากข้างในไปข้างนอก แล้วก็จากข้างนอกมาข้างในนะคะ ขอเริ่มจากข้างในไปข้างนอกก่อนละกัน งาน ไอ อาร์ เนี่ย ดีที่สุดเลยเนี่ยคือเราจะต้องเตรียมพร้อมมีการวิเคราะห์ก่อนว่าเขาจะถามอะไรบ้าง เขาสนใจอะไร แล้วเราก็ควรจะต้องเตรียมข้อมูลเหล่านั้นให้พร้อมเพื่อที่ว่าเมื่อไรก็ตามที่เราได้รับคำถามเนี่ยเราสามารถจะตอบได้เลย เพราะว่านี้เป็น image ของบริษัท จะแสดงให้เห็นเลยว่าเรื่องเหล่านี้เรามีการวิเคราะห์มีการเตรียมพร้อมมาอยู่แล้ว อันนั้นเป็นข้อหนึ่งนะคะ ส่วนจากข้างนอกมาข้างใน อันนี้ตามที่คุณนวลถามเลย จากข้างนอกมาข้างในเนี่ย คำถามจากนักลงทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยคือนักลงทุน โดยนักลงทุนเนี่ยเขามีการติดตามมีการลงทุนในในสินทรัพย์ต่างๆทั่วโลก ดังนั้นเนี่ยเขามีการวิเคราะห์อยู่แล้วว่าทิศทางในอนาคตมันจะเป็นไปอย่างไร มีความเสี่ยงอะไรเข้ามาบ้าง มีโอกาสอะไรเข้ามาบ้าง ดังนั้นเนี่ยคำถามต่างๆเนี่ยเป็นคำถามที่มีคุณค่ามาก อยู่ที่ว่า ไอ อาร์ ที่เป็นคนได้สัมผัสคำถามนั้นๆเนี่ยเราจะสร้างประโยชน์ได้มากน้อยแค่ไหนจากคำถามเหล่านั้น ดังนั้นเนี่ย เราควรจะต้องนำคำถามเหล่านั้นนะคะมาประเมินแล้วก็มา อัปเดตกับในองค์กร อัปเดตเราก็ต้องหาวิธีค่ะว่าเราจะอัปเดตแบบเบาๆ หรือว่าเราจะพยายามหาทางเหมือน raise awareness ในเรื่องนั้นๆ เพื่อให้บริษัทมีการ เตรียมตัว ในการเปลี่ยนแปลงในการในเตรียมตัวในในประเด็นต่างๆที่เราได้รับคำถามมาค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นความท้าทายไม่น้อยเลยค่ะสำหรับคนที่ทำงานอยู่ในในเรื่องใน ไอ อาร์ ที่จะต้องไปทำให้คนในองค์กรน่ะตระหนักว่าเฮ้ยนักลงทุนภายนอกเนี่ยเขาเริ่มถามเรื่องนี้แล้วนะ เราควรจะต้องมีการจัดการอย่างไร คุณเดียใช้วิธีการอะไรอะคะในการที่ทำให้เจ้าหน้าที่ของ ไอ อาร์ ที่อยู่ในการดูแลของคุณเดียค่ะ สามารถมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของความยั่งยืนหรือด้าน อี เอส จี ต่างๆ มากขึ้นหรือเข้าใจกระบวนการทำงานของในบริษัทเพื่อที่จะไปตอบกับนักลงทุนข้างนอกได้
ค่ะจริงเริ่มแรกต้องเริ่มจาก mindset ก่อนเลยเอ่อถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ proactive เท่าไหร่นะคะบางทีเราได้รับคำถามอะไรที่เริ่มแปลกๆมีคำถามอะไรแบบเริ่มที่แตกต่างจากคำถามเดิมๆเนี่ยถ้าเราไม่ได้เหมือนมี ownership ในในในงานแล้วก็ในองค์กรเนี่ยเราอาจจะแค่ ได้รับคำถามมาแล้วก็จบไปแค่นั้นแต่ว่าถ้าเรามีความ proactive แล้วเรารู้สึกว่าเอออันนี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่เราอยากจะนำสิ่งนี้มาสนับสนุนองค์กรสนับสนุนผู้บริหารเนี่ยค่ะเราก็จะอยากที่จะ หาวิธีที่จะ raise awareness ในเรื่องนั้นๆเองจริงๆเลยรู้สึกว่า มันเริ่มเริ่มเริ่มจากเริ่มจาก mindset
ค่ะ
เริ่มจาก mindset ที่อยากจะที่ proactive แล้วก็อยากจะสร้างคุณค่าค่ะทีนี้ในเรื่องของ การทำงานการเตรียมตัวของในทีม ไอ อาร์ เองเนี่ยจากเดิมเนี่ยเราก็ใช้วิธีว่า ตอนนี้ นักวิเคราะห์แล้วก็นักลงทุนเนี่ยสนใจอะไรบ้าง เมื่อ list ออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะต้องไปศึกษาข้อมูลนั้นๆ ซึ่งเดิมเนี่ยจะเป็นพวกข้อมูลทางการเงิน แล้วก็อย่างของบีกริมเองก็จะมีข้อมูลทิศทางด้านค่าแก๊สอะไรต่างๆนะคะ ตอนนี้ก็คือมันก็จริงๆแล้วงานคล้ายๆเดิมเพียงแต่ว่าเป็นมิติที่เพิ่มมา ก็จะเป็นมิติด้านความยั่งยืน
อืม
แต่จริงๆอ่ะก็ยาก
ค่ะ
เพราะว่าค่อนข้างกว้างมีหลายเรื่อง
ใช่
ดังนั้นก็ของเดเองนะคะ อันนี้เทคนิคของเดเองเนี่ยเดก็ใช้วิธีว่าส่ง ไอ อาร์ ไป เข้าร่วมในโปรเจกต์ด้านความยั่งยืน
อืมค่ะ
มีอย่างปีที่แล้วนะคะก็จะมีโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับด้าน climate ก็มีการส่ง ไอ อาร์ ท่านหนึ่งนะคะเข้าไปร่วมในโปรเจกต์
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ปีที่แล้วเองก็มีโปรเจกต์ด้าน innovation ที่เกี่ยวข้องกับด้านคาร์บอนเครดิต
ค่ะ
ก็ส่ง ไอ อาร์ ท่านหนึ่งไปร่วมเหมือนกัน ปีนี้เองนะคะก็จะมีในเรื่องของเอ่อการเตรียมตัวเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง ซี จี การเตรียมข้อมูลหรือการการ เตรียมอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่อง ซี จี ก็ส่ง ไอ อาร์ ท่านหนึ่งเข้าไปร่วมโปรเจกต์นี้ค่ะเพราะจริงๆแล้ววิธีที่ดีที่สุดที่ให้เกิดความอิน
อืม สัมผัสเองเลย
ก็คือได้สัมผัสเองเพราะว่าเราต้องไปตอบคำถาม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรายิ่งเราอินได้เราสัมผัสเองเท่าไหร่อ่ะเวลาเราตอบก็จะตอบอย่างตอบแบบมีข้อมูลจริงๆแล้วก็ค่อนข้างแบบอินจริงๆค่ะ
อืม โอ้โหนี่เป็นเทคนิคที่ดีมากนะคะนี่ท่านผู้ชมหลายหลายท่านน่าน่าจะนำไปปรับใช้ต่อในบริษัทของตัวเองนะคะ
ค่ะ
หลังจากนี้นะคะหลังจากที่ทำงานในในด้านนี้มานะคะทั้งด้าน เอส ดี ด้วยแล้วก็ด้าน ไอ อาร์ ด้วยมีอุปสรรคหรือความท้าทายอะไรไหมที่เกิดขึ้นภายในองค์กรที่เราต้องฝ่าฟันไป
ค่ะ
นะคะมีมีอะไรที่สามารถจะแชร์ประสบการณ์ให้ฟังได้บ้างไหมคะ
ค่ะ ทั้ง ไอ อาร์ แล้วก็ เอส ดี เราต้องมีการ ประสานงานกับในองค์กรนะคะอย่าง ไอ อาร์ เองก็ต้องมีการรวบรวมข้อมูลต่างๆในการที่เราจะเตรียมตัวทั้งในการของเตรียมตัว proactive เพื่อจะเตรียมพร้อมในการรับคำถามหรือบางทีก็ได้รับคำถามแล้วแล้วก็มามาเอาคำตอบจากข้างในเนี่ย อันนี้เองเนี่ยก็โชคดีที่ทางบีกริมเองเนี่ยเรามีวัฒนธรรมที่ค่อนข้างจะช่วยเหลือกันและกันข้ามฝ่ายเรามีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในเรื่องขององค์กรนะคะนี่ก็ค่อนข้างค่อนข้างโชคดีของที่นี่นะคะโชคดีของของทีมด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยเราเองก็ต้องทำตัวไม่ให้เป็นภาระ กับทีมอื่นๆด้วยดังนั้นเนี่ยเราควรจะต้องเตรียมพร้อมเวลาถามเนี่ยไม่ได้ถามเป็นจุดๆไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวตอนนี้ทางทีมทางทีมค่ะก็มีการ set up meeting กับทีมต่างๆที่เราต้องการข้อมูลอยู่เรื่อยๆนะคะก็จัดเป็นทุก
อืม
quarter หรือว่าทุกหกเดือน
ค่ะ
เพื่อที่ว่ารวมตัวกันไปแล้วก็ไปคุยไปเลยแบบรอบเดียว
อืม
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นการเหมือนลดภาระเขาด้วยก็ต้องเห็นใจเขาด้วยให้เราถามตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ส่วนด้านทาง sustainability เองน่ะก็ คล้ายกันแต่ความจริงเนี่ยก็อาจจะยิ่ง challenge มากขึ้นอีกเพราะจริงๆแล้วเนี่ยบางทีเราเข้าไปเห็นเราก็เข้าไปเห็นปัญหาบางอย่างเหมือนกันเพราะว่าเราก็ต้องการข้อมูลรวมใช่ไหมคะ
ค่ะ
บางทีก็ข้อมูลต่างๆระบบข้อมูลต่างๆบางทีเราอาจจะเข้าไปเจอ ว่าระบบข้อมูลบางบางอันเนี่ยอาจจะยังยังยังมี gap ในการที่จะพัฒนาเพื่อให้ง่ายขึ้นอีก หรือว่าแบบเป็นระบบมากขึ้นอีกค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยจริงๆคล้ายๆกับที่บอกงาน ไอ อาร์ เมื่อกี้เหมือนกันว่า ถ้าเรามี mindset มีใจที่เรา proactive อยากสร้างคุณค่าอยากทำให้มันดีเนี่ยจริงๆอ่ะงานตรง sustainability อ่ะมี ก็มองว่ามีประโยชน์มากในการที่เข้าไปเหมือนกับตรวจ สุขภาพหรือตรวจทุกอย่างขององค์กรนะคะแล้วถ้าถ้าทีมมี
อืม ค่ะ
mindset ที่ดีเนี่ยเราเห็นตรงไหนที่เรารู้สึกว่าอยากผลักดันให้มีพัฒนาในเรื่องให้มีการพัฒนาในเรื่องของตรงนั้นเนี่ยก็เออเราเราก็จะก็จะผลักดัน แต่ทีนี้ก็อยู่ที่ว่า สมมติมีสิบเรื่อง ก็ลองมาดูกันว่าตรงไหนที่ที่เราก็ต้องมาจัด priority ว่าตรงไหนที่ พร้อม
ค่ะ
พร้อมพร้อมในทั้งหลาย ๆ ฝั่งที่เราจะผลักดันไปด้วยกันหรือตรงไหนที่อาจจะยังไม่พร้อมหรือไม่หรืออาจจะมองว่ายังไม่ถึงเวลา
ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้ก็ challenge ก็คือว่ามันก็ไม่ใช่ว่าเราจะอยากผลักดันตรงไหนแล้วจะผลักดันได้หมด หรือจริง ๆ แล้วเราอาจจะเราอาจจะผิดเองก็ได้ว่าเออมันอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่จะผลักดันเรื่องนั้นๆค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นก็กลับมาว่าเราเองเราก็ต้องมา เรียงความสำคัญ
ค่ะ
แล้วก็ลองจัดลำดับดูว่าเราจะผลักดันเรื่องไหนก่อนค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็คำถามสุดท้ายนะคะก็เรียนถามนิดนึงว่าจะฝากอะไรถึงกับคนที่ทำงานด้านนักลงทุนสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะว่าเราเราต้องปรับเปลี่ยนตัวเองและเราต้องมีความรู้เพิ่มขึ้นทางด้าน
ค่ะ
ความยั่งยืนเพื่อให้ทันต่อเทรนด์ ภายนอกนะคะคุณคุณเดียคิดว่า คนที่ทำงานด้านนักลงทุนสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะต้องมี skill หรือต้องมีทักษะความสามารถในด้านไหนที่เพิ่มขึ้นบ้างไหมคะ
ค่ะ นักลงทุนสัมพันธ์นะคะเดียมองว่าจริงๆแล้วเดียมอง mindset ก่อน ไม่ว่าจะในอดีตหรือปัจจุบันเนี่ย mindset ก็คือว่าเราอยากเราเป็นตัวแทนของบริษัท เราเป็นศูนย์กลางที่เขาจะมาคุยกับเราคนเดียวบางทีบางทีคุยกับเราคนเดียวเนี่ยนะคะ ดังนั้นเนี่ยทำอย่างไรที่ทำให้นักลงทุนนักวิเคราะห์เนี่ยเขารู้สึกเชื่อมั่นในองค์กรของเรา ดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเตรียมข้อมูลต่างๆให้พร้อมต่อ ความสนใจความคาดหวังของเขา แล้วไม่ใช่แค่เตรียมข้อมูลด้วยค่ะถ้าเราทราบว่าเขาคาดหวังอะไรเขามองว่าอะไรที่เป็นเทรนด์ที่ที่ดีที่เทรนด์ที่จะทำให้ในเรื่องของการเติบโตของอุตสาหกรรมนั้นๆเราเองเราก็ต้องมาสะท้อนให้กับบริษัทด้วยที่พอมี mindset นี้แล้วอะค่ะจากเดิมที่ เราจะต้องเตรียมเฉพาะเรื่องของธุรกิจแล้วก็เรื่องของการเงินเนี่ยตอนนี้เองความสนใจมันขยายมากขึ้น ในเมื่อมี mindset นี้แล้ว จริงๆแล้วเราเองเราก็ต้องเข้าไปศึกษาแล้วก็เตรียมพร้อมในเรื่องของข้อมูลในเรื่องของ อี เอส จี มากขึ้น ดังนั้นก็มองว่าเริ่มจาก mindset ก่อนอันดับที่สองคือ logic สำคัญมาก เดียเองเราก็ตอนแรกที่มีทีม ไอ อาร์ ที่มาช่วย Sustainability ในช่วงต้นเนี่ยค่ะเราก็ไม่เคยทำด้านความยั่งยืนแต่ว่าในในในช่วงปีแรกที่มาเริ่มจับเนี่ยก็มองว่า ถ้าเรามี logic ที่ดีมีเจตนาที่ดี อยากจะทำให้เกิดความยั่งยืนในระยะยาวจริงๆอ่ะสามารถที่จะเรียนรู้ได้ นะคะแล้วก็ แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ความรู้ด้านความยั่งยืนจริงๆก็ค่อนข้างมีเทคนิคอะไรที่เยอะมากนะคะ
ใช่
จริงๆแนะนำว่าเริ่มแรกเนี่ยตั้งก่อนเลยว่าแกนไหนที่สำคัญต่อบริษัทอย่างของเดเองด้านพลังงานเนี่ยก็จะเป็นด้าน climate บางองค์กรอาจจะเป็นด้าน human rights เป็นต้นดังนั้นแกนไหนที่สำคัญที่สุดที่คนถามเยอะสุดเราก็จัดเวลาไปศึกษาเพิ่มเติมใน แกนนั้นๆซึ่งตอนนี้ มีแหล่งให้ศึกษาอย่างไม่เสียเงินเยอะมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากที่เซตจัดให้นะคะ อันนี้มีข้อมูลดีๆเยอะมากมีสัมมนาดีๆเยอะมากนะคะอันนี้คือเอ่อเป็นเป็นแหล่งข้อมูลที่ทำให้เราได้สามารถเพิ่มพูนทักษะและความรู้แล้วก็พร้อมที่จะเป็นตัวแทนของบริษัทในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนแล้วก็นักวิเคราะห์ค่ะ
ค่ะโหวันนี้ได้เคล็ดลับไปเยอะมากๆเลยค่ะสำหรับนักลงทุนสัมพันธ์เนี่ยรับรองผู้ฟังเนี่ยจะต้องได้เก็บเล็กเก็บน้อยเนี่ยไปลองใช้กับบริษัทของตัวเองแน่ๆวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณเดียมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมแชร์ประสบการณ์กับเราในวันนี้นะคะ แขกรับเชิญท่านต่อไปจะเป็นอาชีพอะไรนั้นติดตามได้ในตอนต่อไปค่ะวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ